สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับวันนี้ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับมีราชการภารกิจสำคัญที่ อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขณะนี้เราอยู่ที่ เขื่อนรัชประภาหรือที่ชาวบ้านเรียกทั่วไปว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ดูบรรยากาศสวยงามมากครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับที่เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภา อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูบรรยากาศครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเขื่อนอยู่ท่ามกลางขุนเขา สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่ยังมีเรือนำเที่ยวด้วยนะครับ นำเที่ยวตามเขื่อน สวยงามมากครับ เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อน เชี่ยวหลาน นะครับอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับเป็นไงบ้างครับพี่น้องประชาชนครับนี่คือทิวทัศน์ ของเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับเฉพาะที่เรามองไกลๆนะครับ แต่ถ้าลงเรือท่องเที่ยวตาม น้ำในเขื่อนแล้วนี่จะสวยงามมากกว่านี้นะครับ ท้ายนี้นะครับอยากจะเตือนภัยออนไลน์เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับมิจฉาชีพยังพยายามที่จะเข้าถึงตัวพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ นะครับโดยใช้กลวิธีง่ายๆที่ผมสรุป ให้ฟังนะครับคือ 1. หลอกให้กลัว 2. หลอกให้โลภ 3. หลอกให้หลงนะครับเหมือนเดิมครับ เมื่อวานก็ยังมีผู้เสียหายมาแจ้งความ ที่สภ.เมืองปัตตานีอยู่นะครับ โดยอ้างว่า เป็นตำรวจติดต่อทางเรา ทางโซเชียล กล่าวหาว่าเราเนี่ย สมคบค้ายาเสพติด กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดที่ภาคเหนือ นะครับทั้งที่ผู้เสียหายไม่เคยไปเลยนะครับพูดจาหวานล้อมจนกระทั่งผู้เสียหายกลัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ย มิจฉาชีพก็จะหาช่องทางที่จะหลอกลวงเรานะครับโดยอ้างว่าจะ ช่วยเหลือได้ก่อนอื่นต้องโอนเงินเข้ามาเพื่อตรวจสอบก่อนนะครับอย่าเชื่อนะครับนั่นคือ มิจฉาชีพนะครับผู้เสียหายท่านนี้ก็เสียเงินไปทั้งหมดนะครับ แสนบาทเศษนะครับนี่คือหลอกให้กลัวนะครับ ไม่มีเจ้าที่ฝ่ายตำรวจฝ่ายปราบปรามยาเสพติดหรือฝ่าย ป้องกันปราบปรามการฟอกเงินที่จะโทรหาท่านแล้วบอกกล่าวหาท่านนะครับถ้าทำผิดจริงเขาไปจับเลยครับ สอนนะครับหลอกให้โลภ เหมือนกันครับหลอกให้ลงทุน เวลาสั้นๆ ได้กำไรเร็วๆสูงๆนะครับ ไม่มีจริงนะครับ ไม่มีจริง การทำธุรกิจไม่มีง่ายขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องโอน ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ 3หลอกให้หลง จะเป็นโปรไฟล์สาวๆเพื่อหลอกหนุ่ม หรือโปรไฟล์หนุ่มๆหล่อๆฐานะการงานดีเพื่อหลอกสาวๆนะครับ โดยพูดจาหวานล้อมจนเราเนี่ยหลงรัก หวังว่าที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน หลังจากนั้นก็จะชวนให้ลงทุนนะครับ การลงทุนก็คือหลอกลวงนั่นแหละครับ อย่าเชื่อนะครับ3อย่างนะครับ 1หลอกให้กลัว 2หลอกให้โลภ3หลอกให้หลง ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องโอนนะครับ ดูความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ